บรรยากาศยามเช้า ผัก งามเด้เนาะพี่น้องซื่นเด้ ข้าวโพด น้องสาว สวัสดีจ้าเพื่อนครับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
ไปยายก็ ลงทวงลงทาหากินหาอยากอยู่แล้วเด้อจ้าเด้อไป มื้อนี้ยายสิหมานบ่หมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้าเด้อ
จับเก็บตู้
เออแฟนคลับทั้งในที่ต่างประเทศ <laughs> มามามาลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อนี่ ไปลุยต่อ
งามเถอะวะ
แม่นบ่เฒ่าเปิด
หูปู
ก้นเฒ่าก้น
หูปูหูปู
ก้นเอาปูก็
อย่ามัน
มีปูเอาปูมีปลาเอาปลาเนาะจ้ะเนาะ
น่ะ
ถึงบ่
นี่ ผง
เออ นี่
นี่พี่น้อง
นี่ตัวแม่ที่เฒ่า
ก็ถือ
<laughs> เฒ่าไม่หยังละเฒ่า เขียดเด้อพี่น้องเด้อเอา
ตัวหนึ่งได้พี่น้องเด้อ่
นี
ตัวแรกแค่หมามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> หมานหมานหมาน เขามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ จักสิไปหาทางไหนเนาะพี่น้องมีแต่ เพิ่นหามื้อหน้ามันกะ บกมืดละพี่น้อง ยายก็มาหาเลาะๆเละๆแถวเก่าแถวบ้านนี่เลยจ้า เอ้าเฒ่าลุยลุยเออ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 ท่านบ่ ท่านบ่ละเจ้า เออ นาน เออมันจะแม่ซ้ำกบนี่ <laughs> เออ
ที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวที่สอง เท่าพออีกแล้วงั้นเขียด บ้า พี่น้องอู้เพิดเพิดหมานหมาน
พี่น้อง
เออน้องเต้นยวงออกไปเลย เออยายว่าจะไงกบมันเป็นไงเขียด หมานอีกแล้วจ้ายังเขา ไห้ไห้ไห้ เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้อง เฮ้ยตาทองหมานแล้วจ้า นี่ นี่แม่แท้เลยนี่นี่นี่ พี่น้อง เออ หมานมาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้นานเอาเถาโอ้ นานนี่เบิ่งไกลๆเปิด ตัวใหญ่ๆงามๆเลยจ้า
ตัวเดียวเสียวได้เลยพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เบิ่งเลยพี่น้องบัดที่นี่
อืองามงามงามเอาเถาจับเป่า
บึ้ย
พี่น้องปู
อีแม่กบพี่น้อง
ยกบเถา อุ้ย
กบยักษ์
กบยักษ์ใหญ่ๆเลยหมานหมานหมาน
<laughs>
อิ
เบิ่งเสียวออกจากไงพี่น้องเบิ่งนี่
เอ้ ย
นี่พี่น้องปาดตัวนี้พี่น้อง
โอ้ เหนียวแตกจากเลย โอ้นี่หมานหมาน
<laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิเอาใส่กระชังแล้วเด้อ
<laughs> นี่พี่น้อง นั่นเอา หมานมาแล้ว ตัวเดียวก็เสียวได้
ตัวเดียวก็เสียวได้เลยพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง
<laughs> เปิดปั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 ด <laughs> นั่นเลยเอาไปลุยต่อเท่าบัน
<laughs> เห็นบ่พี่น้อง
คุณยายก็หา <laughs> เฮ้ยหมาน เออไง
โอ้พอเขียนแล้วพี่น้อง
ไงเขียดด้วยจ้าเด้อ เห็นบ่ ถึงบ่เท่า
นี่เด้พี่น้อง
นั่น มาอีกแล้วจ้า พี่น้อง ยังเท่า
ตกใจ
<laughs>
หัวอี
ว่าหยัง
เฮ้ยกบอีหลี
<laughs> นั่นเห็นบ่พี่น้อง
ตกใจตกใจพี่น้อง
เอ้ยตาทองเต้นยวงขึ้นมาเลยกบ เฮ้ย โอ้ยตกใจเพิ่นว่าอย่างนี้อื่นนาย
นี่ พี่น้อง
เออหมานหมาน
ตกใจ
กบอยู่ในหูปูเด้อจ้าเด้อ มาแล้วมาแล้ว
เอา
จุกกบออกมาแล้วจุกปูเนาะจ้าเนาะ นั่นตกใจอีกล่ะ
เฮ้ยปูมันหลุดมือพี่น้องมันบีบ บีบมันเจ็บเจ็บพี่น้อง
นี่ พี่น้องเอา กบใส่ นี่พี่น้อง
กบด้วยพี่น้องด้วยนี่ นี่ใส่กระชังโอ้ยเด็กเกือบพอครึ่งโลแล้วพี่น้อง
หมานหมานหมานอยู่ <laughs> เออมาแล้วมาแล้ว โอ้ย ใหญ่มาตั้งแต่ กบอันนี้เขียด ขี้เก่า เนาะพี่น้องเนาะขี้เก่าหมู่เพิ่น พอปูก็ปู
ปูบักย่างงาม
เอา
กระปูพี่น้อง
นะ บ่มีกบติ หูนี่
ว่าแต่ที่มีกบเลย เห็นมันมีน้ำก็เลยกลนเบิ่ง
ติ เอา
เอ๊ะ
ลุ้นเบิ่งพี่น้อง
กระปูอีหลีพี่น้อง
ได้แต่กระปู
ดังจัก
มันหูมีบ่มีซะเลยเท้า เอา
พอกบพอกบ
พอกบอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ หือแต่โถนั่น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 ้
ปูยักษ์ โอ ย
ปอดนี่
พี่น้อง
อุ้ยแต่ท้องงุมไว้ดิเถอะ
เห็นบ่เนาะ โอ้ย อยู่น้ำหูไงพี่น้อง
อู้อยู่ในไงอยู่พี่น้องอุ้ยหมานหมานอีกแล้วจ้า
โดดปูเลย
สามโตแล้วเนาะเจ้ามือนี่เนาะ
จ้า
เออมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเลยใส่ไม่แต่ใส่ เอออ๋อ บ่พี่น้อง
พ่อมันตื่นนี่
เออ เพิดเพิดดีหลีกบมือนี่ ลีสาด คุบท่านตาทอง โอ้ย สู้เท่าสู้ นี่เขา
โอ้
นะ
หูเอียนดอก เอียนมันก็สิอยู่คือกันกับน้ำหู
เขา ปู
อยู่เด้แต่บ่อยู่วะนี่นะ
เดี๋ยวปูอีก อู้นตาทอง ยายพักผ่อนก่อน ลงน้ำก่อน ฮ้อนฮ้อน
โอ้ว่าสิเอาเจ็ดโต
สู้กำลังนะ
สู้กำลังเขาได้พี่น้องนี่เอ็มร้อย ห้าบาทโอ้ได้ห้าสิบ
โอ้ย เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะตาทอง ลงน้ำล่ะ ยายก็ลงน้ำขึ้นมาแล้วแล้วอดีลุยต่อ เอา โอ้มันหกแห้ง เขียดได้จ่าเด้อ เออ
ปวดออกโหลด
คุ้มมาทันเลยไปเบิ่งเขาเออ บ่ทัน นี่คือเก่า สองโตแล้วเขาไปบางนั้น เขียดอีมื่นก็อยู่ในไงคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
มืด
ไปไปเอาอย่าหาโคมหลายเมื่อย เอาหาไปเลยแม่นบ่ โอ้ย
ดมเบิ่งได้บ่แม่น
สิดมกินเบิ่งนะ
กินเบิ่ง
ทาคอยก่อนตาท้องทาคอยก่อน ปอด พี่น้อง อุ้ยเจ้ามองมองหามึง มองมองหาเพื่อไถจ่อยเนาะเถาเนาะโอ้ยว่าสิมาหาหมองนี้เองพี่น้อง เฮ้ย เพื่อนไถแล้ว แป้นมือเลย นี่ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไปได้จำได้เก้า พี่น้องเปิด เห็นบ่ พี่น้อง
หมานคือเก่า
หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่เปิด ได้หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ให้กระปูได้เถอะ อืม เอาน้ำออกก่อนล้าง กระปูก็ได้เนาะจ้าเนาะกบ
กบพี่น้อง
นี่เต้นยวงยวงเลยพี่น้อง ยายก็สิจบคลิป ยายก็สิ ยายก็สิจบคลิปมาหากบ ง่ายไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าขอให้พี่น้องแฟนคลับจุผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นไปจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน
ไปแล้วพี่น้อง
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า
สวัสดีครับ
จุ๊บจุ๊บ
ไปแล้วพี่น้อง
ให้เฒ่าย่างไปทางพุ่นเลยนะ ย่างเร็วทางขาแน่ก็บ่ได้เนาะ <laughs> ไปย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวลูกสิมาหับ ลูกเคยมาหับแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เขาก็เข้ากรุงเทพ <laughs> พรุ่งนี้ก็เข้ากรุงเทพไปทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแรงไหมล่ะ <laughs> ว่าพี่หัวถึก อ้าวไป